สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับอะไรสักอย่าง อยู่กับชมพู่ วันนี้เราก็มาเล่นเกมอะไรอะ โปเกมอน เราก็มาเล่นเกมโปเกมอนนะ ดูเราไปเอาเงินจากไหนก็ไม่ไปฝึก ไปจับโปเกมอนดีกว่า อุ้ย อยากได้ตัวนั้นนะแต่ว่าเราไประดับสูงไม่ได้เราต้องอยู่ระดับนี้อยู่เลย ปีหนึ่งได้เป็นไงล่ะ โอ้ตัวนี้เราก็ไปจับเราอยากได้เนียดมันไม่มีเนียดเนียดอยู่ไหน เนียดแจ๋ เธออยู่ไหน นานานาเนียดอยู่ไหน นี่เนียดเราไปเข้าโลกลับกัน <coughs> เราก็จะได้เจอเนียด นานานาโอ้โหเราต้องรีบไปจับเราจับได้3 ครั้งหรือบางทีอาจจะจับไปแล้วก็ไม่รู้นะ เนียดอยู่ไหนเนียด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 แง่อะไรอย่างเงี้ยเลย จับก่อนเดี๋ยวมันหนี จะได้ไหมไม่ได้หรอก ได้ด้วยอ่ะ ได้ที่ไง งง ตัวอะไรดีเดี๋ยวจับอันนี้ไปเพิ่มพลังก่อน จับตัวนี้ไปเพิ่มพลังอ่ะ ลอง จับตัวนี้ไปเพิ่มพลัง จับเลย ไม่ได้กูก็เคลี้ยงจะตายสิครับ มาสิมาสิอ้าย หนีไปแล้วไม่ จับนี้ตัวไปเพิ่มเอ้ย อะไรลูกบอลลูกคางลูกคางเหรอ จะเอาไปดีไหมเนี่ย เอาเถอะคุณเพิ่มพลังให้เอมิวได้ ขออภัย ด้วยนะคะเมื่อตะกี้แม่เรียก มาแม่แม่แม่ แม่ของฉันแม่ของฉัน แสบจมูก เขาได้แต่ตัวเก่งๆแล้วยังไม่ได้เลยเรา ยังไงเราก็น่าจะชนะใช่หรือเปล่า มันกับไฟ มันจะมีพลังบอกด้วยเดี๋ยวเราต้องมาอ่านกันมันก็จะน่าจะเป็นไฟเป็นส่วนโอ้โหไฟเป็นส่วนมาก มาจากการอิสดอนกันเลยมาไม่กลัวหรอกมาเหอะ มาเหอะ ว้ายไม่ ได้ เฮ้ยแต่เราต้องมาเพิ่มพลังก่อน ต้องเพิ่มพลัง ตัวไหนก็โดนเหมือนกันแล้วล่ะ ตายไปเถอะ ใส่น้ำ เย้ชนะแล้วเย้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 ก็ง่ายอยู่นะ วันนี้ทำถึงกี่นาทีดี วันนี้ทำถึงประมาณ9 หรือ 10ดิไม่รู้อะ อันนี้ วันหนึ่งก็จะลงประมาณ 2-3 คลิป อยากให้ติดตามแต่ไม่มีใครค่อยแต่ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเลย ช่วยติดตามเลยนะ ฮัท ใครจะบุกจังเลย อันนี้ไม่รู้จะมีใครเอ้ยเราจะโปเกมอนมาใหม่ นี่ตัวใหม่ก็จะมี ตัวไหนบ้าง ฮะ ได้เนียนมาตัวเดียวเหรอ เนี่ยพลังปกติ เราต้องเพิ่มความสนิท แงม อร่อยจงเลย แม่ครับแม่ครับ ผมใช่ลูกแม่ไหมไม่ใช่ เออพูดคนเดียว อุ้ย ชิตาโปเกมอน ฝึกกับใครอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ซัก 6,000 ไม่อัพเลเวลได้เปล่า5 เต็ม 10 <coughs> ตัวเนี้ยมันไอ้นั่นระดับ ความสนิทระดับ5
ผู้ทำยูทูบได้ป่ะ ผู้ทำยูทูบได้ป่ะ
ไม่
ถามจ้ะ
ต้อง ก็ได้ เฮ้ยหยับมาได้เปล่าพูดกับน้องพูดกับน้องนะคะพูดกับน้อง อีกอันเดียวเดี๋ยวเราต้องไปหาอันนี้ ร้านค้าเพื่อซื้อมันมีให้ไหมมันก็ไม่มีให้แล้วจะให้มาทำไม เห็นปะล่ะมันก็ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ มันขายหมดแล้ว ไม่มีอาวุธเลย เอาอาวุธหายไปไหนหมดเนี่ย ไปเราไปกัน ไปไหนดี อันนี้คืออะไรเนี่ย ท้าทายหัวหน้าธาตุไฟ น่าจะเป็นตาแก่ใช่ไหม เนี่ยหัวหน้าธาตุไฟ ชื่อว่าอิมไฟเลโลเลโลเลโลอะไรก็ไม่รู้ เย่ อุ๊ย ธาตุไฟแล้วเราใช้ธาตุอะไรต่อสู้เราก็ใช้ธาตุไฟต่อสู้แล้วมันจะชนะไหมอ่ะ เปลี่ยนไม่เป็นอ่ะเอาไม่ใช่ธาตุไฟนี่หว่า นึกว่าธาตุไฟ โอ้โหฟิเซอร์กูตายแน่งานนี้ ไม่น่าจะรอด ทีเดียวตายฟิเซอร์เอือ เอือ ได้ฟิเซอร์มึงได้ตายวันนี้ไม่ได้ตายไปไหนหรอก ปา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 ยา ปาปาปายา อะไรก็ไม่รู้ เย่แต่เราก็ชนะแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ เย่ชนะเราได้เงินตั้งเยอะได้เพชรด้วย อิมไฟทำได้ไม่เลวเลย
ปลาทำให้เล่นไม่เป็น
ไม่เลวเจ้าเหมือน
ปลาข้าวโพดอีกแล้ว
พ่อเจ้าตอนหนุ่มไม่ผิดข้าแก่แล้วอนาคตคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวัยรุ่นใหม่อย่างเจ้า เจ้าไม่ต้องพูดแบบนี้ถ้ามาใช่ว่าเจ้ายอมให้ข้า ข้าจะชนะได้อย่างไร ไม่เลวชนะก็ไม่ได้เรื่องแพ้ก็ไม่ถอดใจ เราได้การ์ดไฟมา การ์ดไฟ ดูคอนเสิร์ตกันได้การ์ดไฟมาแล้ว จุ๋มจิ๋ม โปเกมอนที่แข็งแกร่งและอ่อนแอของเจ้า ดูแลหัวหน้าธาตุไฟ ธาตุน้ำดูแลเจ้าอย่างดีเลย เฮ้เฮ้ท่านด็อกเตอร์ก็ดูแลข้าเหรอที่เรียกข้ามาเรื่องนี้หรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้ขี้เกียจอ่าน เอา มัดขอน่ารักจัง ชนะอยู่แล้วแหละ บอกให้
วันพฤหัส
คงต้องค่ะ อุ๊ย ลืมไป มันอยู่ด้านบน เอ้ย ตัวเป็ด เพิ่มก่อนไม่น่าจะเสียหาย ว้าย ตายแน่ไม่น่าจะ รอตายเถอะ ขอตายแล้วกัน ไม่ ตายไปเถอะ เดี๋ยวค่อยอันนั้นใหม่ก็ได้ ขับรถกันขับรถอุ้ยคันนี้น่ารักใครเนี่ย ยิ้ม ไม่ได้ ยิ้มไม่ไดอาน่า ยิ้มไม่ไดอาน่า ตัวนี้สงสารตัวนี้ไม่ได้อัปเกรดเลย อัพเลเวลก็ไม่ได้ต้อง20ฝึก เอาสักประมาณ 6,000 ก็พอ เม็ก2เม็กหรือเม็ก อุ้ยได้แล้ว เนียดก็ยังไม่ได้อยู่ดีเนียดยังไม่ถึงเลเวล1เลย ไปกระเป๋าเป้ อันนี้ฉันได้เลเวล45ไปฝึกกัน ฝึกอันนี้ก่อน จับคู่ กลัวหรอก28 30อุ้ย มาสิฉันไม่กลัวแกหรอก ออโต้ออโต้ แหวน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  ยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วแหละ จะชนะไหมใครจะชนะเฮ้อ เออ พลังธาตุขึ้นฝุ่นไม่ได้ใช้ไม่ได้ พลังจิต พลังจลัดจลัดจลัดจลุดจลัด ทำไมไม่ใช้ไอ้นี่เราไอ้เพิ่มพลังเนี่ย ไม่ได้กลัวหรอกนะแค่เกรงใจ ไม่ได้กลัวแต่เกรงใจอะ จะทำหน้าคนมั่นใจ บูบตายกันไปซะ กดเพิ่มพลังกดเพิ่มพลังหยุดออโต้เพิ่มพลังก่อน เราแพ้แน่อ้าย ไม่เป็นไรก็ยังบวกให้อีกกันเล่า อยากให้เนียนไปร่างสองเลยไม่อะไรไปดูก่อน ต้องรีบแล้วแหละรีบอันนี้อะไรอ่ะ ท้าทายก็ ต้องทำอันนี้ก็จะต้องทำลายคริสตัลให้ได้เห็นพลังมันอยู่ข้างบน ถ้าเขาต่อสู้ให้จะต่อสู้เองเลย เฮ้ยพลังน้ำคริสตัลแพ้พลังน้ำดูดิ ดูพลังด้านบน ลดไปอย่างรวดเร็ว อึ๊บ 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 เฮ้ยเฮ้ย จีเขาก็ตายแล้วมั้ง ชนะแล้วความเสียหาย 17,621 ได้รับเหรียญทองเยอะเลยอะ 60,000 เท่าไหร่สักอย่างนะได้รับเหรียญทอง 60,000 กว่า อันนี้14แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย